ลิซ่าBLACKPINK กลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์บนชาร์ตระดับโลก ประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงสำหรับลาลิสาโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของศิลปินไอดอลสาวคนเก่ง lisalalisa มโนบาล หรือลิซ่าBLACKPINK ที่ตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก และพร้อมที่จะ support เธอเสมอ และล่าสุดมีรายงานว่า เพลงลาลิสาของลิซ่าBLACKPINK ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงยอดนิยมของบิลบอร์ดนับตั้งแต่เปิดตัว ซึ่งข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่ในวันที่ 6 สิงหาคมบนทวิตเตอร์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ลิซ่าBLACKPINK กลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ครองชาร์ตเพลงฮิตติดชาร์ตของบิลบอร์ด และจากการรายงานทราบมาว่าเพลงดังกล่าวได้รับคะแนนเพิ่มถึง 45% และมียอดเมนชั่นสูงถึง 1.5 ล้านเมนชั่น ในช่วงสัปดาห์ของวันที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา